กลับเข้าสู่รายการเกมกำแพงซ่านะครับ ตอนนี้ทีมสีแดงและสีน้ำเงินคะแนนยังไม่มีนะครับ0-0 ในรอบนี้อย่างที่ผมได้บอกไปทีม2ทีมนี้แหมลีลาการเต้นนั้นใช้ไม่ได้เลยเพราะไม่สามารถฝ่าฟันกำแพงของเราไปได้ รอบนี้กำแพงเดี่ยว หัวหน้าทีมของทั้งสองทีมจะต้องออกมาเต้น ผมก็เลยมีแดนเซอร์จำได้ไหมตอนผมเปิดรายการอ่ะ
อะ
เขาจะออกมาสอนพวกคุณให้เต้นผ่านกำแพงของเราไปให้ได้
เร็วเร็วเร็วผมอยากเห็นแล้ว
อ้าวไปพบกับตัวช่วยแดนเซอร์สาวสวยกันเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเนี่ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
โยกโยก เฮ้ย เต้นกับคนนี้ฮะ ลาบาดอลาบาดอ โอ้โหนี่มีลาบาดอด้วยอ่ะ
ได้ โอ้โห เดี๋ยวครับ นี่
อะไรครับ
อยากจะอุทานภาษาใต้อุ้ยตัวอะไร เอ้ยเอาคนเมื่อกี้มาดิเอาคนเมื่อกี้มา
คนนั้นยังธรรมดา
สังเกตจากหน้าตาเนี่ยครับผมว่านะเนี่ยเวลาเนี่ยแต่งหน้าเนี่ยเธอดูมีอายุ
ครับผม
ไปดูตอนไม่แต่งเลยครับหมดอายุเลย
ทำไมอ่ะ อ้าววันนี้ล่ะหัวหน้าทีมนะคุณเจ
ครับผม
กับคุณแม็กต้องเต้นกับเขา ที่ play area แล้วผ่านกำแพงไปให้ได้อ้าว เริ่มจากทีมสีแดงก่อนเลย
เริ่มอีกแล้ว
เริ่มจากคุณก่อนเลยฮะพร้อมแล้วจับมือจับมือฮะจับมือ
โอ้โหท่าจะเป็นยังไงวะเนี่ย
คุณต้องไปด้วยกัน อะไรล่ะเนี่ยอะไรล่ะเนี่ยอะไรอะไร
ด้วยกลัวผื่นขึ้น
จับมือฮะเพื่อแสดงความสามัคคี อ้าวพร้อมนะ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area เลย ถ้าผ่านไปได้คุณมีโอกาสเป็นแชมป์เลยสีแดงคุณแม็ก
จะทะลุไปได้ไงวะ
เฮ้ยผมเป็นแชมป์เลยเหรอ
เป็นแชมป์เลย
ถ้าเอาอีนี่หล่นไปก่อนได้ไหม
น้องใจเย็นๆถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมดิ
โอ้กำแพงซ่า โอ้โห
ไม่ต้องทำอะไร
ผมบอกคุณแม็กแล้ว
อะไรครับ
คุณต้องพาแดนเซอร์สาวสวยเราผ่านกำแพงไปให้ได้
นางไม่ยอมไปกับผม
ผู้ตาย เอาไปชมภาพช้ากันเลยครับ
จะเรียกว่าแดนเซอร์สาวสวยหรือจะเป็นคุณป้ามหาภัยดีละเนี่ยคนนี้เนี่ยแต่สรุปก็คือว่านี่มันตัวถ่วงชัดๆครับแล้วพอกำแพงมาครับคุณแม็กก้าก็พยายามจะทำท่าตามกำแพงครับแต่ติดตรงแดนเซอร์ตัวถ่วงของเรานี่แหละครับที่คุณแม็กก้าพารอดไปด้วยไม่ได้แหม เลยโดนกำแพงชนหล่นล่วงน้ำไปแบบนี้ใครก็ได้เอาคุณป้าขึ้นจากน้ำที
โอ้โห เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
พี่ผมถามพี่จริงๆเหอะพี่ไม่อายลูกอายเมียที่บ้านมั้งเหรอเนี่ย คือตกน้ำไปนี่นะหันหน้ากลับมาเนี่ยโอ้โหโอ้โหนึกว่ากอผักตบมาติดโป๊ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนนะทีมสีแดงนะครับสรุปแล้วร่วงไม่ได้คะแนน
โอ้ย
เดี๋ยวคุณไม่ดูแลคุณไม่ดูแล
อะไรครับ
คุณไม่ดูแลแดนเซอร์สาวสวยของผมโอกาสตกมาเป็นของทีมสีน้ำเงิน
ครับผม
ถ้าเกิดเราผ่านกำแพงนี้ไปได้ เป็นแชมป์ทันที
เฮ้ย
มีข้อแม้นะต้องพานางนี่ไปด้วย
ต้องไปด้วยกันใช่ไหมโอเคได้เลยครับ
ไปด้วยกัน เจมานี่
ครับผม
เอามือมานี่เอามือมาพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมนะครับ
ไปด้วยกันนะจ๊ะ
ไปด้วยกัน สัญญานะพาเธอผ่านกำแพงของเราไปให้ได้
ไปจ้ะที่รัก
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area
โอ้ย โอ้โห ใจเย็นเลย ตื่นเต้นนะเนี่ย <laughs> นึกไม่ออก
ถ้าผ่านไปได้ ทีมสีน้ำเงินเป็นแชมป์ทันทีนะครับ
แชมป์เลยเหรอครับเอาโอเคครับ
แชมป์เลย นะครับโอกาสอยู่ที่คุณเจกับแดนเซอร์สาวสวยของเราถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
โดด
<laughs> เป็นกำแพงที่คุณเจของเราดูเหมือนจะงงๆครับแต่พอนึกขึ้นได้ก็กระโดดใส่คุณป้าแบบเต็มๆยาวโอ้โห และทั้งคู่ครับก็ตั้งท่าเพื่อจะรอรอดรูกำแพงไปแต่ว่าชนเต็มๆครับโอ้โหทั้งคู่โดนกำแพงของเราชนหล่นลงน้ำไปทั้งสองคนร่วงไม่เป็นท่าแบบนี้ไม่มีคะแนนให้นะจ๊ะคุณเจ
มันเกิดอะไรขึ้นคุณเก
ฮะ
แดนเซอร์สาวสวยของเราทำไมลงน้ำไปแล้วเป็นสภาพแบบนั้นคุณไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยเหรอครับ
ก็ ไม่ประเมินจากภาพนะฮะมันน่าจะเป็นการที่แบบว่า
อ่าฮะ
ต้องกระโดดเกาะเขาไว้อะแต่ว่า
อ่าฮะ
เดี๋ยว
เหมือนแบบลำตัวมันกว้างนิดนึง
แต่ผมว่านะจะขึ้นหรือจะลงมันก็สภาพแบบนั้นแหละ
มาสรุปนะครับเมื่อสักครู่นี้ทีมสีน้ำเงิน ร่วงไม่ได้คะแนน
แย่จริงเลย
คะแนนเสมอกันนะครับ0-0 เพราะฉะนั้นแล้วกำแพงต่อไปที่จะมาตัดสินว่าใครจะเป็นแชมป์ในวันนี้จะต้องใช้กำแพงดวลแล้วล่ะนะฮะโดยผมจะมีเหรียญอยู่ในมือเป็นเหรียญที่มีหน้า1และหน้าหมายเลข2แบบนี้เดี๋ยวจะให้คุณเจเป็นคนเลือกก็แล้วกัน
ได้ครับ
โอเค
ว่าจะได้หมายเลขอะไรนะ
ครับ
เดี๋ยวผมขอปิดก่อน
ฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับ
คุณเจอ่ะเลือกมาด้านไหนฮะเลือกมาฮะ
ครับผม ขวาร้ายซ้ายดีแล้วกันฮะ
แล้วแต่ฮะ
ด้านขวา
เปิดมาจะเป็นหมายเลขของทีมสีน้ำเงินนะครับ
ครับ
และทีมสีน้ำเงินได้แก่หมายเลข2เอาละเดี๋ยวก่อน
ได้เนี่ย
หมายเลข2ยืนที่ area
ครับ
area
หมายเลข1ยืนที่ play
ครับผม
โชคดีพี่
พร้อมไหมครับพร้อมครับถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area
ยังไม่เปียกนะพี่ ยังไม่เปียก
วันนี้เรายังไม่เปียกเลย
ยังไม่เปียกนะฮะ
แต่อันนี้แหละ
ทีมไหนที่ผ่านไปได้เป็นแชมป์ทันทีในวันนี้ นะครับแต่เดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาดูนะครับว่าในรอบกำแพงโบนัส
เอาได้ตังค์เหรอ ครับผม
จะเข้าไปลุ้นเพิ่มอีก 10,000 บาทจาก Nature Gift ได้หรือเปล่านะครับตอนนี้พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันกับเกมกำแพงซ่า
โอ้โห